วันจันทร์นะคะ วันนี้ดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันจันทร์ เด่นเรื่องงานนะคะ ช่วงนี้อาจจะงานเยอะงานยุ่งงานเข้าเนาะ อ่ะจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆนะ มีโอกาสได้เดินทางไกลเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือกำลังคิดริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับหน้าที่การงาน นะคะ อ่ะดวงการงานถือว่ายังไปได้สวยนะ มีคนช่วยเหลือมีคนแนะนำ นะคะ ถ้าทำงานเป็น ทำงานประจำเนี่ยก็จะมีคนช่วยเหลือมีคนแนะนำได้แบ็คดีเจ้านายดีนะคะ อ่าแต่เจ้าของดวงชะตาวันจันทร์ช่วงนี้จะอยู่กับการเดินทางนะ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการช่วงนี้ลูกค้ายังหนาแน่นนะคะ ลูกค้ายังมั่นคงทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ นะคะถ้าใครคิดที่จะโยกย้ายคิดจะออกจากงานควรปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ในหน่วยงานของคุณจะได้รับความช่วยเหลือหรือคำแนะนำดีๆ การเงินนะคะช่วงนี้รายได้ลดน้อยถอยลงนะคะแต่คุณก็รู้สึกว่าชิลๆในเรื่องของการเงินพยายาม นะคะพยายามไม่คิดหรือว่ามีคน support มีคนอุปถัมภ์เลยทำให้คุณสบายใจไปอีกเปราะหนึ่งเรื่องการเงินนะคะ โดยเฉพาะใครที่ มีคู่ครองคนรักอยู่ต่างประเทศหรือว่าคนที่เขา อาวุโสมากกว่าเราเนี่ยการเงินเนี่ย สบายสบายแฟนเปย์แฟนอุปถัมภ์นะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวกับคนรักคู่ครองนะมีเกณฑ์วางแผนที่จะไปต่างประเทศ หรือไปทำบุญกันนะคะวันจันทร์นะมีเกณฑ์วางแผนที่จะไปทำบุญไปโมไปไหว้ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะ จะได้ไปกับคู่ครองคนรักความรักก็อยู่ด้วยกันด้วยความเข้าอกเข้าใจก็อาจจะมีหันหลังให้กันบ้างปรึกษาหารือกันบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตคู่สำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรัก เดินทางแล้วจะได้เจอได้เจอหรือจะได้เจอคนรักที่เขาอายุมากกว่าเรานะคะแต่คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคนวันจันทร์ช่วงนี้จะเป็นคนที่เคร่ง ในขนบธรรมเนียมประเพณี ค่อนข้างที่จะหัวโบราณความสัมพันธ์ก็จะเป็นแบบสายบุญสายอุปถัมภ์ค่อยเป็นค่อยไปนะอ่ะวันจันทร์วันนี้นะคะโชคลาภถือว่ามีโชคมีลาภบ้างนะคะได้โชคจากเด็กได้โชคจากการโมการไหว้นะคะเลขมงคลเลขหน้าไพ่นะคะ แปดศูนย์ ห้าเก้าสีเสริมดวงนะคะสีเขียวและก็สีแดง ทำบุญเสริมดวงนะคะทำบุญกับเด็กทำบุญกับน้องหมาน้องแมวหรือทำบุญกับวัดวาอารามเข้าโบสถ์เข้าวิหารสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะคะ สุขภาพระวังปวดคอบ่าไหล่เดินเหินให้ระวัง นะคะอ่าแล้วก็ผมร่วงผมบาง นะ โอเคนะคะโดยรวมถือว่าดวงวันนี้มีคนช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูดวงราบรื่นค่ะวันนี้คนวันจันทร์